ทรงครึ้มๆ ป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ สบายดีป้าลุง รอบแบบสวยๆ เนาะ หลังจากมื้อเช้านี้ปั้นเตา ปั้นเตาอันพ่อเฒ่านั่นล่ะป้าลุงเอ้ย เพิ่นเฮ็ดถ่าน เฮาก็เลยปั้นซ่อยเพิ่นมื้อนี้ หากะปั้นแล้วก็อาบน้ำแล้วก็แวะมาหายายเลย แวะมาถ่ายคลิปอยู่นาป้าลุงเอ้ย โอ้ โตใดเนาะเพิ่นสิ ได้ยินว่าเพิ่นสิเกี่ยว สิเกี่ยวแล้วนะ อีกบ่เฮิงก็ได้เกี่ยว สิเกี่ยวข้าวหยังเนาะ น่าสิรุ่นเดียวกันล่ะกับข้าวน้องมอสป้าลุงเอ้ย นี่สังเกตหากะรุ่นเดียวกันเลยโตนี้นะ พวกข้าวเหนียวนี่น่าสิรุ่นเดียวกัน พวกเขา นี่บ่จักกับเพิ่นสิเกี่ยวนะ นี่ๆ ป้าลุงเอ้ย ข้าวเจ้า สิเกี่ยวข้าวเจ้า ข้าวเจ้าลาวสิสุกเลย สมพอ จั่งว่าพากันจักตอกไว้ถ่า งามเป็นงามเลยป้าลุงเอ้ย ข้าวเจ้า งามอีหลีอีหลอ เป่งน้ำแล้วบ่ได้ เพิ่นเป่งน้ำเลย ข้าวเจ้าจักไฮ่วะ หนึ่ง สอง นาข้าวเจ้า 8 ไฮ่ว่าซั่น สุกเบิดเลย ป๊าดโธ่ งามอีหลีป้าลุงเอ้ย ข้าวเจ้านี่ หนักบ่จักนี่ ใส่ปุ๋ยหมาก กากระต่ายมุม ลาวใส่ปุ๋ยหมากสอบหนึ่งพู้นได๋ ใส่ปุ๋ยหมากสอบหนึ่ง งามๆ ป้าลุงเอ้ย ทางลุ่มนี่ 8 ไฮ่ได้เกี่ยวเบิดเลย เอ้า ของเขาน้องเวิร์กเพิ่นเกี่ยวแล้วบ่นั่นน่ะ ตัดเอาน้องเวิร์กนะ น้องเวิร์กน่ะเกี่ยวแล้วมาบาดนี้ เฮานึกว่าเพิ่นสิจ้างเกี่ยวข้าวซะดอก มันแล้วบ่ได้จ้าง สุกเบิดแล้วของน้องเวิร์กก็สุกหลายเติบเด้ บ่ได้เกี่ยวว่าซั่น อีกข้าวเจ้ายายนี่กะว่าอีกประมาณหว่างอาทิตย์หนึ่งก็พอเกี่ยวแล้วป้าลุงเอ้ย อันนี้สิเป็นของน้องเวิร์ก นาน้องเวิร์ก เกี่ยวเอาบ่หรือตัด ตัดได้นี่เนาะป้าลุงเนาะ กกเพียงเลย น่าสิตัดเอา ตัดเอาแนวนี้นะ เพียงกันเลย นี่น้องเวิร์กตัดเอา เฮ็ดแบบนี้ก็ไคอยู่ป้าลุงเอ้ย คันผู้ตัดเป็นได๋ เป็นกองเป็นกองเป็นกองแบบเฮาเกี่ยวอันนี้เด้ มันก็ไคกว่าตัดแบบติดกันเป็นแผ่นยาวเลย แบบนั้นมันมัดยาก มัดยาก แม่นจั่งใด๋ป้าลุงเอ้ย เฮายังสิมาฮุบ ผู้หนึ่งฮุบ แม่นผู้หนึ่งฮุบ ผู้หนึ่งมัดอีก โอ้ย ผู้ได้ยากซื่อๆ แล้วของน้องเวิร์กก็ได้ มันไปทางลุ่ม บ่หลายปานใด คันตัดเอาน่ะมันสิยาก ตัดเอานี่ตอนตัดน่ะง่ายป้าลุง คราวเดียว ตัดแล้วไว หากเวลามัดนี่มันสิยาก บางเจ้าผู้เขาเจ้าเฮียนตัดใหม่เนาะ เขาเจ้าตัดเป็นอยู่ เว้าง่ายก็ตัดบ่ค่อยคล่องปานใดนะป้าลุง เฮ็ดเป็นแผ่นไปบาดนี้ มันบ่เป็นแถว ตัดแบบบ่เป็นแถวนี่นะ ต้องได้มาฮุบใส่กันอีก โอ้ย ข้าวเหี่ย เกี่ยวเป็นผ่อนผัดยังไคเด้ป้าลุงเอ้ย ใส่ 7 กำ 8 กำมัด ใส่ผ่อนละ 7 กำมัด มัด มัด มัดโลด บ่ต้องมาฮุบอีก ง่ายกว่ากัน หากต่างแต่ว่ามันจักซ้า เฮาเกี่ยวนี่ แต่ถ้าตัดนี่ไว ผัดซ้านำมัด เกี่ยว บัดเกี่ยวผัดเกี่ยวซ้า มัดก็ง่ายอยู่ มาบ่เห็นพ่อน้องมอสซ้ำ แสบน้อยก็บ่เห็น ข้าวเขาก็เริ่มสุกแล้ว โอ้ แห้งเลยเนาะ หนองพ่อน้องมอสนี่นะ แห้งเลย เห็นแต่ฮอยเป็ดกับฮอยเล็บบักแสบ ฮอยตีนบักแสบ เบิ่งดีกว่า เห็นแต่ฮอยตีนเพิ่น ไก่เพิ่นออกบ่เนาะ คือว่าหว่างน่ะบักหลายนะป้าลุง ไก่ก็ได้ คือว่าแหละ เลี้ยงไก่แจ้ มันบินขวมแล้วก็แล้วป้าลุงเอ้ย คือว่าไก่บักหลายหนึ่งยาย มันบินออกบ่ ไก่ตีไปซั่นนี่นะ ป๊าดโต ไก่ตีพ่อน้องมอส โอ้ ไก่ตีห้าโต ไก่แจ้คือน้อยแท้ซะบัดนี้ บินออกบ่ บินออกนำว่าซั่น มาเบิ่งข้าวยายป้าลุงเอ้ย รีวิวข้าวยาย งามแต่ข้าวเจ้ายายเอ้ย อันข้าวเหนียวก็งามอยู่ เพราะหากทางเทิงน่ะงามอยู่ ทางลุ่มน่ะบ่ฮู้ น่าสิเกี่ยวรุ่นเดียวกันแหละ ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ข้าวเหนียวข่อยนะ เออ รุ่นเดียวกัน
กะ โอ้ย กะเขานำหลังหมู่ได้
กะจำหลังติ
สวัสดีพี่น้อง
แม่น้องมอสจักตอก
จักตอกข้าว
จักเอง มันฮอบเดียว ฮอบเดียวเท่านั้นนี่ มันสั้นใหญ่ มันสั้น ได้จักร้อยเลย
นี่ จักวัน
จักวันเบิดนี่วันเนี่ย
ได้สี่ท่อนวัน
มันได้สี่ท่อนว่าซั่น
แม่น ตัดแต่เช้าก็ได้ท่อนหนึ่ง
เอาได้ท่อนหนึ่ง
ท่อนที่สอง
จักเองมันจั่งม่วน มันจั่งมัดม่วน โอ้ แข็งเติบไปยายนี่นะ คือแข็งเด้ซะ
นี่ผัวเจ้ามักตัวนี้เนาะ
อีพวกมักแข็งๆ แข็งนี่ก็กิ้วง่าย มันกิ้วง่ายค่ะมันแข็ง
จักเองก็ลูกไปซื้อเอาก็ได้อยู่ดอก แต่ว่ามันบ่ม่วน
มัดแล้วก็โอ้ย มือโพงไป คือนาเขาอันแม่น้องเทนนะ
มันเป็นคมเขาบ่เลาเนาะ
เออ เขาบ่เลามัน เขาเจ้าใส่เครื่องจักรเด้ยาย อันเสียบเข้าเสียบเข้า เออ มีแต่เกียนแต่ไม้แล้วเขาเจ้าอันนั้น เห็นลายอยู่เครื่องจักรนะเขาเจ้า
อันนี้นะ เฮาเอาใส่น้ำมันก็อ่อนนี่
เออ แม่นๆ ใส่น้ำ หักเสียดายเดียวมันอยากสั่นใหญ่ มันรอบเดียว
จากรอบเดียวเด้
เออ รอบเดียว
บ่อยากเอายาวนะ มันบ่แบกเอาไม้เมื่อวาน
เวียกไม่ใช่เนี่ย
โอ้ หน้าซ้ำไห้
อ้าว ไปตัดอยู่บ้าน บ้านนาเฮา
บ่ได้ไปซ้ำ
บ่ได้ไปซ้ำ
งานอันนี้เราบ่ได้ไป
กงเขาปะก็สิชุบเบิดแล้วเนาะของเราเนาะ งามอีหลีเขาเราเนาะ ก็งามอยู่
เขาไผ
เขาป่าทุ่งเนี่ย ก็งามอยู่ได้
เขาเฮ็ดนา
บ่เฒ่าเฮ็ดนา เออ ใครแต่ยายจัก
รุ่นเดียวกับเราแล้วเขาตัวนี้
เขาเจ้านะ
มักจะป่นทางเขาเจ้า
ป่นหยัง ป่นข้าวเหนียว
ป่นไข่เตี้ยดำ
ป่นข้าวเตี้ยดำ
แม่ว่าจะสิไว้กินอยู่บ่ มันสีก็บ่แซ่บแล้ว มันป่นข้าวเหนียว
ขายโลด
ขายแหละ
ขาย คันมันป่นบ่แซ่บเลยขายโลด เอาไว้กินก็มันก็เป็นข้าวเหนียวเอาไปมานะ เวลาหุงเนี่ยมันสิผงเลยยายเนาะ
แม่น
ผงคือข้าวเหนียวนี่แหละ
คือข้าวเจ้าปะนา คือข้าวเกี่ยวน่ะบ่ป่นน่ะ
เออ บ่ป่นของเรานะ
เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนเอาของเราแหละ
เออ ไปเปลี่ยนเอาของเราหน่อยไหม
จักสอบสองสอบเนาะ
เออ
พอได้กิน บ่เปลี่ยนก็สลับกินแล้ว
น้องเวิร์กตัดบ้านนี่บ่นี่นะ
แม่น
ไผตัดให้นะ
ผัวเพิ่น
โอ้ ว่าอยู่เป็นผ่อนคักเลยแม่ มัดจะไปตัดง่ายอยู่มัดกะ
<laughs>
เออ อีหลีได้บางเจ้านะ เขาเจ้าตัดนะ แบบยาวเลยเด้อยาย อันนี้ยังเป็นผ่อนคือเกี่ยวนี่
ปีกายเด้ ไอ้แอดมาตัดแถวทางมาเด้ มาตัดแล้ว เจระดาดอยู่
จริงเหรอ
พอจะไปมัดมื้อหนึ่งบ่แล้ว
บ่แล้ว
หน้า 10 ไฮ่
หน้า 10 ไฮ่บ่แล้ว ปกตินะป้าลุงเอ้ย เว้าซื่อนี่มัดข้าวนะ เบิดนำไว้นำมัดข้าว ก็
อัน มัดไปเพิ่นเล็กกำลังผัดยังมีอยู่ เก็บไปอีก
อันนี้ไปเบิ่งโลดนี่เป็นผ่อน เป็นผ่อนคือเกี่ยววางไว้นี่ เออ ว่ายาย เขาเฮ็ดเป็น ตัดเป็น มาเฟื่อนเวิร์ก
ตัดเดียวว่านี่เด้ มันได้น่าจะหายแล้ว ลงมา
ผัวน้องเวิร์กตัดเป็นเว้ย
คือฝนสิตกกับปานนี้เนาะ
เออ วานนี่ออกไปเบิ่งหมู่วานนี่ ฝนตกแฮมบ่ได้หดซ้ำ ไคแน่วะ รอดโตไป มันบ่เมื่อยแน่
มันเหี่ยวบ่ครับ
บ่ มันเริ่มขึ้นแล้วยาย บักโมกองก้นอยู่
คันเฮาบ่หดน้ำมันเหี่ยวบ่
เออ แบบบักโมมันกำลังเป็นหมาก เฮาควรเร่งน้ำมันเด้ เร่งน้ำมัน บักโมมันกินน้ำ มักน้ำ แม่น เร่งแฮงตึง เขาเจ้าคันหดหลายก็บ่ดี ปลูกโมนี่นะ หดหน่อยก็บ่ดี หดพอดีพอดี
ว่าสิจักว่าพอดี
เออ อย่างแล้วจังว่า
ชำนาญบ่ได้
เออ
เออ บ่เคย
เฮ็ดหยังกินซะนะ
โอ้ กินข้าวเช้า กินแต่คืน
กินแต่คืน บ่ทันกินข้าวเช้าซ้ำ
ยัง จักจะกินกับอีหยัง
มีแนวกินนี่เลย ไผลุงบ่ นี่แหละลุงให้เขายาย น่าสิซูสีกัน ฮอดนี้เนาะ สิขอลาไปคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง ถ้าพ้อคลิปหน้าป้าลุง สบายดี